สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนค่ะ ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ สาวว่าปีปทุมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้สี่ทุ่มห้าสิบนาทีอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า พิมพ์สิพาพี่น้องมากินก้อยข้าวปุ้นจ้าพี่น้องจ้าก้อยข้าวปุ้นใส่ปลาแดกจ้าใส่น้ำปลาแดกนัวๆจ้าแบบสูตรแบบง่ายๆเลยจ้าพี่น้องจ้าพิมพ์พิมพ์คิดอยากกินไหมจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าหรือจังใดบุมานั่งมุมนี่รอบที่สองแล้วเนาะจ้า รอบที่สองนี่ก็ได้กินก้อยข้าวปุ้นอีกแล้วพี่น้องจ้า ช่วงนี้ไปบ้านใดก็เห็นเพิ่นกินก้อยข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดกเนาะค่ะเนาะใส่น้ำปลาแดกนัวๆแล้วก็อันขนมจีนน้ำยานั่นอันนี้แม่จ้าพี่น้องจ้าพิมพ์เลยอยากจ้าคิดอยากจ้าพี่น้องจ้ามามาจ้าพี่น้องจ้ามากินน้ำพิมพ์จ้าก่อนสิลงมือกินพิมพ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ในเด้อจ้าพี่น้องจ้าผิดพลาดประการใดกะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเด้อมามาจ้าพี่น้องจ้าเทิงสอนเทิงมือเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มันเดึกแล้วนะคะเนาะเพื่อแสบมือนะคะเนี่ยค่ะมามาจ้าพี่น้องจ้าพิมพ์ใส่อันพิมพ์ห้อยอันปลาย่างป่นแม่ค่ะข้างบนน้ำค่ะเราก็ใส่สะตอเนาะค่ะผักก็จะมีผักบุ้งจ้าพี่น้องจ้าผักบุ้งหน้ายอดอ่อนๆเลยค่ะแล้วก็อันสะระแหน่แตงกวาผักชีสลัดแล้วก็แคบหมูจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มีแหนมจ้านี่มีแหนมมาสองอันพี่น้องจ้านี่มามามาจ้าอืมอืมแซ่บแซ่บจ้าพี่น้องจ้าอืมสีแอมสีในกล่องเบิ่งอ่อนๆแต่ว่าสีจริงเผ็ดเด้อค่ะเด้ออืมอืมแซ่บสมพิมพ์อยากก็จะพี่น้องจ้าอันที่จริงอ่ะมันมีน้ำหลายด้วยจ้ากว่าจะได้กิน กว่าจะได้กินก็อืดหมดอีกแล้วจ้ะ แคบหมูพี่น้องจ้ะ อืม อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ กว่าสิได้กินน้ำก็อืดหมดอีกแล้วจ้ะ น้ำพี่น้อง ช่วงนี้ ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันแห่งอันทางกรุงเทพปริมณฑลจั่งซี้ บอกเจ้าของนำนี่ล่ะว่าจ้าพี่น้อง เป็นตาย้านคักเนาะพี่น้อง ดูแล สุขภาพตัวเองและครอบครัวดีๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า เป็นห่วงทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ลีลาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ้า อืม แซ่บคือกันจ้ะแหนมก็ได้ อืม เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ้าซกลกซนล้น ข้างใต้มีมะระพี่น้อง มะระกิน พิมก็ลืมคนขึ้นมาจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ นอนได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย อือหือ แคบหมูกรอบดีค่ะแซ่บเลยจ้ะ พิมพ์ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าเหลืออยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ มันกะดึกแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วจ้าพี่น้องจ้าพิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่นำกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ พิมพ์ส่งกำลังใจเด้อค่ะ สู้ๆไปนำกันจ้าพี่น้องจ้าค่ะ ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อจ้าผิดพลาดประการใดกินบ่สุภาพ จั่งใดกะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้า